สวัสดีค่ะพี่เอเธอร์ร้านมดเงินค่ะ
น้องเกดวันนี้พอดีติดตามคลิปมาแล้ว อยากให้พี่เธอให้คำแนะนำในการเลือกใส่แหวนนะคะกับ
ใบมะกอกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชัยชนะความสำเร็จใช่ไหมซึ่งคนในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขารบหรือว่าเวลาพิชิตอะไรที่มีชัยชนะได้เนี่ยจะเอาใบมะกอกเนี่ยมาทำเป็นมงกุฎนะตอนนี้เราก็เลยอยากจะแนะนำก่อนเลยนี่ให้มีชัยชนะความสำเร็จด้วยนอกจากความหมายดียังสวย
ว้า วสวยค่ะสวยมากเลย
นี่ แหวนใบมะกอกเนี่ยมันจะมีหลายทรงด้วยกันแหวนใบมะกอกเช่นกันแต่เป็นดีไซน์แบบใหม่ล่าสุดก็จะมีจัดช่อด้วยนี่ค่ะ
สวยเหมือน เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ใช่ความหมายดีเหมือนกันคือชัยชนะนะคะส่วนสำหรับใครที่เป็นสาวๆนิ้วเล็กๆอยากใส่บางๆแบบดูเซ็กซี่น่ารักนะคะก็เป็นใบมะกอกแบบนี้
โอ้ยอันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็จะเห็นช่วงนี้ว่าใน IG นะคะจะเห็นแบบเพื่อนๆนะคะใส่แหวนประมาณแค่นี้เองค่ะแต่ว่ามันดูงานดีไซน์มันดูเก๋มากเลยค่ะอันนี้ก็ตอบโจทย์น้องเกดเหมือนกันเลยนะ
ใช่ ที่เป็นก็ดีด้วยถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะโทรเข้ามาค่ะ
น่ารักมากเลย
0979238880 เรายินดีให้คำแนะนำนะคะหรือว่าเพิ่มเพื่อนใน LINE แอดนะคะ @modsilver เป็นภาษาอังกฤษค่ะในคลิปต่อไปกันได้และจะมีไอเดียดีๆในการแต่งตัวง่ายๆค่ะงั้นวันนี้เราต้องลากันไปก่อน
ไป ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ